วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูราคาบิ๊กไบค์มือสองนะตัวพันว่าแต่ละรุ่นราคาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็จะไม่ได้มาขี่รถหรือว่าอะไรนะวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปเช็คราคาบิ๊กไบค์มือสองขนาด 1000CC ในเว็บนะ สองเว็บ คือร้านดีเจริญยนต์กับร้านตีทันเดอร์ไบค์นะว่าราคามันจะอยู่ใน rate สักเท่าไหร่นะ rate ราคาเนาะมา เอาไปกันที่ คันแรกกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าเอารถรุ่นอะไรดี คันแรกเอาเป็น เปิดหัวด้วย S1000 เลยดีกว่าเนาะมา นี่ตอนนี้ก็โหร้านดีเจริญยนต์นี่ก็มีนี้ตัวใหม่ด้วยนะ S1000 ตัวใหม่ ราคา 911,000 บาทไอ้เหี้ยแพงจัด อะไรนะมือ หนึ่งเท่าไหร่นะล้านต้นๆป่ะ เอาเรามาดูนะ S1000 ตัวเก่าปีประมาณ 2016 นะก็ตอนนี้ราคาก็เหลือ 569,000 บาทนะเดี๋ยวเราคลิกไปดู คลิกอย่างนี้ก็ได้ นี่ พร้อมขายนะดูสภาพสวยๆนะ เราไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะคืออยากมาเช็คราคาเฉยๆ ได้ท่ออาคาด้วยนะ โอ้ ถ้าผมตอนนั้นถ้า มีตังตอนนั้นที่ผมซื้อ R6 มามันเท่าไหร่ 470,000 479,000 นะเพิ่มไปอีก100,000ผมก็ได้ S1000 ละถ้า3ปีที่แล้วนะแต่ S1000 ตอนนั้นราคาเมื่อก่อนมอประมาณยังอยู่หลัก 700,000 อยู่นะ 700,000 700,000 800,000 นะราคาก็ตอนนี้ก็3ปีไปแล้วก็ตกเหลือประมาณ 560,000 นะมือสอง แล้วก็เราไปเช็คอีกร้านนึงดีกว่าตีทันเดอร์ไบนะ เดี๋ยว หา S1000 กัน BMW อ๋อตีทันเดอร์ไบก็จะราคาประมาณ 530,000 ดูให้ครบทุกคันกัน 530,000 ไมล์ 24,000 นะ ใช่ปะใช่ไหมปะ น่าจะใช่นะ ก็ของแต่งก็เยอะอยู่นะ ส่วนตัวผมชอบถ้าชอบ S1000 นะก็จะชอบเนี่ยสี tricolor มากกว่าเนี่ยสีเนี้ย ลายเนี่ยมันดูสวยนะ แล้วก็ 530,000 แล้วก็ 609,000 9,000 659,000 นะ ราคาก็อยู่ประมาณเรทนี้เนาะสำหรับ S1000 ประมาณผมตีไปว่า 550,000 อ่ะ 550,000 ถึง 690,000 อ่ะ 650,000 ก็ได้เอ้ย 600,000 690,000 อ่ะตีไปเรทราคาประมาณนี้นะสำหรับคนที่จะซื้อ S1000 ก็เตรียมตังค์ไว้ดีนะส่วนตัวผมไม่มีตังค์นะ ก็เศร้าต่อไปไปเราไปกันที่คันต่อไปกันเลยดีกว่า คันต่อไปเอารุ่นอะไรดี เดี๋ยวผมหากันนะ ผมจำไม่ผิดผมดูไปรอบนึงแล้วนะคือผมมาเช็คราคา V4 ไง V4S แต่ประเด็นคือไม่มีทั้งสองร้านเลย มาเช็ค CBR 1000ดีกว่า มา CBR 1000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  อยู่ไหนวะ นี่ CBR ถุย CBR 1000 มาเราจะมาดูตัว โอ้ราคาไม่ต่างกันมากนะ ราคาไม่หมายถึง CBR 1000 ตัวเก่ากับตัวใหม่นะของตีทันเดอร์ไบยังไม่มี CBR 1000 ตัวใหม่นะมีแค่ CBR 1000 ตัวเก่าปี 2013 2015 แล้วก็ 2014 ราคาก็ยังอยู่เรท 400,000 400,000 ต้นๆกับ 300,000 กว่าๆนะคือ 340,000 นี่ เดี๋ยวคลิกให้ดู นี่ 499,900 ไม่ถึง 900 ฮะ นี่ ก็ยังให้ท่อเดิมอยู่นะ คือถ้าเอาไปสภาพนี้ไปที่ศูนย์ ไปที่ศูนย์นะครับไปที่นู่นไอ้กรมขนส่งก็ยื่นเรื่อง เปลี่ยน เขาเรียกนะเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถได้เลยนะ ถ้าเราซื้อมาคือไม่ต้อง ไปไหนละไม่ต้องไปทำเหมือนเดิมอะเพราะมันมาเดิมๆนะแต่เราไปดูอีกคันกันดีกว่า ของตีทันเดอร์ไบก็มีแค่ตัวเก่านะ ผมก็ตีราคาไปประมาณว่า 350,000 แล้วกัน CBR 1000 ตั้งแต่ 2013 ถึง 2019 อ่ะ ก็ราคาอยู่ประมาณ 350,000 ถึง 550,000 ก็ได้อ่ะเห็นราคาตัวนี้ตัวใหม่มาเห็นนะ ตัวนี้ โอ้ผมชอบตัวนี้มากเลยล้อทองเลย นี่ ของแต่งก็เยอะอยู่นะ คันนี้ ในท่อ AR Austin Racing ไป นี่ว่ากลับมา S1000 เฉย นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปดูรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่า ไปดูรุ่นอะไรดี R1 มา ไปที่ R1 กันนะ เดี๋ยวตี Thunderbike กัน R1 R1 อยู่ไหนวะมีแค่ R นี่ R1 แป๊บนึงนะ นี่ R1 Yamaha R1 R1 นี่ ราคา โอ้ยังสูงอยู่นะถึงถือว่าไม่ตกมาไม่มาก สำหรับตัวเก่า มันก็ไม่เชิงว่าเก่าหรอก มันก็ยังใหม่อยู่นะ ราคาก็ยังสูงอยู่ เรามาดูของตี Thunderbike กันดีกว่า ตี Thunderbike ก็มีแค่ตัวประมาณต่ำกว่าปี 2010 นี่มีตัว 2012 2009 2009 2015 นะ ยังไม่มีตัวใหม่ออกมา ถ้าจำไม่ผิด R1 นี่มันเปลี่ยนโฉมช่วงปี 2016 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มาดูกันดีกว่า ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะสำหรับปี 2000 อันนี้น่าจะ 2018 นะ อยู่ตรงนี้ 2018 ตัวนี้ ผมชอบหน้าวันตัวเก่ามากกว่าตัวใหม่นะ เพราะมันดูแบบว่าล้ำๆดี แต่เทคโนโลยีก็ต้องยกให้ตัวใหม่เขาเนาะ งั้นเขาคงไม่มีตัวใหม่ออกมา ของแต่ง ก็มีพอได้ใช้นะ พอใช้ได้ ก็มีแค่ มีท่อ มีอะไรเนี่ย ไฟเลี้ยว กาด ไอ้เขาเรียกนะ กัน เขาเรียกว่าครอบถัง แล้วก็กันล้ม แล้วก็กาดแข็งนะ ที่เห็นต้นๆเบื้องต้น จัดว่าสวย แต่ส่วนตัวผมชอบ V4 มากกว่านะ ผมชอบท้ายมันเท่ดี R1 ท้ายก็สวยนะ แต่สวยเท่ามิซูหรือเปล่า พูดเป็นนั่น ไปดูตี Thunderbike ก็ผมว่าตีราคาไปประมาณ R1 นะต้องเอาตั้งแต่ 2009 เนาะ 2009 ก็ให้ 330,000 ถึง 2009 ถึง 2,000 ไอ้ 2,000 แล้ว 2018 ป่ะ 2018 ก็ให้ราคาเรทประมาณ 670,000 ถึง 300,000 330,000 ถึง 670,000 นะ ผมก็จะตีบวกราคาเพิ่มไปอีกนิดหน่อยเผื่อแบบว่าเจอไม่ตรงราคา ไปกันที่รุ่นต่อไปกันเลยดีกว่าของ Kawasaki ZX10R เรามาดูกันดีกว่าไหนว่านี่มันเป็น Z1000 นะมา เดี๋ยวเลื่อนลงไปข้างล่างหาดูก่อน คาวาซากิอยู่ไหนเอ่ย ซูซูกิ ซูซูกิ นินจาพันมา ZX10 มา โอ้ขายแล้วขายแล้ว เราก็ดูอันที่ขายแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้มันปี 2016 หมดเลยนะรถตัวเนี้ย เดี๋ยวหา 2020 มีไหม 2019 อะไรเงี้ย 2019 กับ 16 เอ้ย 2018 กับ 16 นี่ดูกันง่ายๆ คือตรงถังนะ ถ้า 2018 จะเป็น ถ้าจะดูง่ายๆคือผมดูตรงถังนะ เพราะว่า 2018 มันจะเป็นถังสีเขียว อันนี้ 2016 มันจะเป็นถังสีดำเนาะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ อันนี้ตัวเก่าแล้ว ก็ดูง่ายๆ ZX10 ก็ราคาเรทก็ประมาณอยู่ที่ 470,000 470,000 ขายไปแล้ว ร้านดีเจริญยนต์นี่เขาขายดีจริงๆ ขายดีจัด 470,000 นะ ขอดูราคาต่ำสุดกันนะ 430,000 เมื่อกี้ต่ำสุดละ 500,000 โอ้ ราคาก็ยังมาตกไม่เยอะนะ อยู่ที่ของแต่งด้วยละมั้ง นี่ราคาต่ำสุด 430,000 อันนี้เอาทิ้งก่อน 430,000 ราคาสูงสุดเท่าไหร่ 630,000 640,000 นี่ 640,000 สูงสุดของร้านดีเจริญยนต์นะ สำหรับ ZX10 นี่ตัวนี้เป็น SE นะ ZX10 SE นะ ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สูงกว่า ZX10 แต่ใช้เครื่องยนต์เดียวกันมั้ง หรือเปล่านะ แล้วก็จะมีอะไรนะ ZX10 RR ว่ะ Double R เนี่ย ผมชอบลายตรงนี้มันมากเลย เนี่ย ตรงคำข้างล่างว่านินจามีคล้ายเป็นหลังผึ้ง คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะ ก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อดู ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวดูของตีทันเดอร์ไบค์ โอ้ตีทันเดอร์ไบค์ก็ราคาค่อนข้างใช้ได้ เนี่ย ZX10 โห น่าจะเปลี่ยนกรอบแฟริ่งมา ตอนแรกนึกว่าจะเป็น 2018 นะ เขาเปลี่ยนแฟริ่งมา เพราะว่าลาย 2018 จะเป็นลายนี้เห็นปะ ก็ของตีทันเดอร์ไบค์ราคาต่ำสุด 370,000 เลยเหรอ โอ้ ถ้าตอนนั้นเก็บตังค์ไว้มาซื้อตอนนี้ก็ได้ ZX10 มาขี่แล้วนะผมอะเหลือตังค์อีก100,000มาแต่งเย็ดโด ไม่ก็ 24,000 นะ แต่ส่วนตัวผมชอบ R6 มากกว่าเนาะ เลยซื้อ R6 ราคาผมตีไปว่า 380,000 นะ ถึง มาเดี๋ยวดูราคาสูงสุดกัน เท่าไหร่นะ สูงสุด 600,000 640,000 เอาตีไป 650,000 แล้วกัน 650,000 เนาะถ้าคุณอยากได้ ZX10 ก็ต้องกำเงิน 300,000 300,000 เท่าไหร่นะลืม 380,000 ถึง 650,000 ไปนะประมาณนี้แล้วก็ไปเลือกดูกันเอาเองว่าชอบคันไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวผมว่าน่าจะอยู่ที่ของแต่งแล้วแหละ แล้วก็มาคันต่อไปของอะไรนะ Suzuki GSX GSX R 1000 ป่ะGSX R 1000 นะ แล้วก็ไปดูกันดีกว่าสปอร์ต1000วันนี้เอาแค่สปอร์ต1000พอ Suzuki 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 อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง GXR 1000 ของตีทันไบราคาต่ำสุดอยู่ที่อันนี้ตัวเก่านะเอาแค่ตัวใหม่ดีกว่าเรา นี่2017 549,000 แล้วของอันเนี้ย 559,000 ราคาไม่ต่างกันมากนะ นี่ดู นี่ออกไปเขาว่า นี่ นี่ก็ได้ท่อโยชิบุระ ไปด้วยนะอันนี้ของอันนี้ได้ท่ออะไรเนี่ย ก็ราคาของซูซูกิค่อนข้างผมตกใจนะผมคิดว่าราคามันจะต่ำกว่านี้นะเหลือประมาณสัก 400,000 หน่อยๆ 400,000 กว่าๆนะแต่จริงๆมันโห 500,000 เลยเนี่ย 500,000 กว่า 550,000 นะประมาณ 550,000 โหผมตกใจนะผมค่อนข้างตกใจนะผมคิดว่าราคามันจะตกไปมากกว่านี้ ดูดิ ก็ของ Suzuki GSX-R 1000ก็เรทก็อยู่ราคาสัก 500,000 550,000ถึง 560,000แล้วกัน ผมตีไปเนาะ 560,000ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าผมบอกเลยผมว่า ผมนัดกับพี่คนหนึ่งไว้คือจะไปรีวิว S1000 นะ ตัวพันเลย ตัวพันยอดนิยมนี่ S1000 นี่ แต่ไม่รู้ว่าปีไหนนะ เดี๋ยวผมจะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครอยากดูเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ คนส่วนใหญ่เขามากดซับให้แต่แบบว่าไม่กดสั่นกระดิ่งไงเขาเลยอดดูคลิปดีๆอ่ะ นั่นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผม วู้